Honda Jazz Gk นะครับ ติดตั้งเกจ Defi สองสี่แปด เอส นะครับ เซตหกตัว งานติดตั้งในห้องเครื่องครับผม ดูรวมๆก่อนนะครับ นี่นะครับ เนียนๆแบบนี้เลย อะแดปเตอร์น้ำพร้อมด้วยเข็มขัดอย่างดีนะครับ ท่อลมซิลิโคน สีดำอย่างดีนะครับ นี่นะ เนียนๆแบบนี้เลยครับ มาดูงานใต้เก๊บ้างฮะ ใต้คอนโซล นะเป็นไง ไม่เห็นสายไฟสักเส้นครับ เนียนๆเลยกล่อง control ก็ไม่เห็น ข้างในเก๊ะโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีสายไฟรุงรัง เป็นระเบียบแน่นอนครับผม จัดให้แบบนี้ทุกคัน นี่นะครับ สองสี่แปด เอส หน้ามืดสนิท กลางแดดชัดเจนนะผม เนียนๆเลย รีโมทสามปุ่มนะครับ แบบเดียวกับของแท้ คันนี้นอกสถานที่นะครับ พัทยาชลบุรี ขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจร้านนัสอะไหล่ซิ่ง จบไปคันครับ ขอบคุณมากครับ